อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะพาไปดูศัพท์วัยรุ่นกันนิดนึงละกัน
ค่ะ
คำว่าหล่อจนใจเจ็บ
เออ
โอ้ย
หล่อยังไงจนใจเจ็บ
ฟังแล้วมันจี๊ดจี๊ดเป็นยังไงหล่อจนใจเจ็บหล่อจนแบบหล่อมากๆกับแบบ
เออ โอ
อืม
นี้คุณผู้ชม้ค่ะ
ค่ะ
ย
ไอซ์พาริสละกันคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้บอกเลยว่าหล่อจนใจเจ็บให้ไปเลยโดยเฉพาะรูปในสระว่ายน้ำเออ
อา
เขาโพสต์รูปในสระว่ายน้ำเนี่ยคุณผู้ชมค่ะไม่นานมานี้นี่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 รูปนี้เลยแล้วเขาบอกด้วยนะว่าเขาเที่ยวทิพย์แหมเห็นแล้วก็ฟินที่สุดเลยค่ะอยากบอกว่าหนุ่มไอซ์เนี่ยนะว่าอนุญาตให้เที่ยวทิพย์แบบนี้ทุกวันเลยนะ
อา <chuckles>
โชว์หัวไหล่นิดหน่อยโชว์กล้ามหน้าอกนิดหน่อยแบบนี้โอ้ให้เที่ยวทุกวันเลยจ้ะเที่ยวทิพย์เนี่ย
เออ จ้าๆๆ
นี่ถ่ายถ่ายรูปนะจะปั้นหน้าเข้มๆหล่อขรึมๆแบบนี้เออ
เออ
เออ
หรือว่าจะยิ้มหวานๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะก็ได้หมดนะสาวๆบอกได้หมดเลยจ้ะพี่จ๋าสาวๆเนี่ยละลายไปเลยนะคะจะว่าไปนะไอซ์เนี่ยเขาก็หล่อเหมือนดาราวัยรุ่นทางฝั่งฮอลลีวูดฮอลลีวูดอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช
ค่ะ
เออ่นะเพราะว่าเขามีความเป็นลูกครึ่งแบบ
นิดๆกำลังด
นิดๆแบบนี้โดนใจสาวๆแล้วก็หุ่นดีเออ่ค่ะ
ี เออ ใช
ใช่
น่ารักดี
ค่ะ
ขึ้นแท่นสามีแห่งชาติไปเลยจ้ะสบายๆ
อ่ะมาต่ออีกคนนึงนะคะ คุณก๊อตอิทธิพัฒน์นั่นเองค่ะ คนนี้
ค่ะ
โอ้โห สูงยาวเข่าดี เสียดายมีแฟนแล้ว แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เขาแบบ โอ้โห เอฟ ซี เขากรี๊ดสลบอยู่แล้วนะคะ
โอ๊
นี่
ยเสยหนึ่งท
ขับรถเสียผมยังหล่อ
เอ
โอ้โ
หล่อจน
อ
ห
เจ็บใจ แล้วก็ใจเจ็บมากที่เขามีแฟนแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ หล่อโอปป้ามากนะคะ สูงโปร่งหล่อตี มีกล้ามโต โอ้โห ซิกแพคก็มา รอยสักก็มี มุมไหนก็ดี โอ้โห คุณผู้ชม อย่าให้พูดเยอะ ไปดูภาพดีกว่า ความฟินมันเป๊ะขนาดไหน
<chuckles>
โอ้ ใจเจ้มันเจ็บมาก จัดไปจ้า
โอ้โห
My green tea in the morning, be my, my sugar honey. You're just so great. I wonder, girl, I wonder why you love me. It's so lovely, can't complain. One day I'll give you my name if you
โอ๊ยเข้าใจแล้วว่าหล่อจนใจเจ็บคืออะไรคือใจมันทุรนทุรายมันอยู่ไม่ไหวแล้วอะ
อืม ใช่ฉันอยากจะไปวิ่งกับเขาเลย
เออ
เออ
โอ้โหแล้ว
ฉันจะสู้
เออปกติไม่ชอบออกกำลังกายเลยนะพี่แจ๊คอะ
ฉันไม่เหนื่อย เออ
โอ้ถอดเสื้อขนาดนี้
อีกหนึ่งหนุ่มคุณผู้ชมหล่อจนใจเจ็บเจ็บจนใจเป็นแผลกันเลยแหละเนี่ย
ใคร
โอ้โ
หนุ่มคน
จ๊ะ
ห
นี้แบงค์ทิติ
อุ๊ย
คือตั้งแต่เป็นหนุ่มเนี่ยนะ
หนุ่มขอนแก่นของฉัน
คือเซ็กซี่มากแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยชอบปั้นหุ่นแซ่บๆสาวๆนี่หลงกันทั้งประเทศค่ะ
อื้อหือ
แล้วคนนี้เขาเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์
ค่ะ
โพสต์ออกกำลังกายแต่ละทีโอ้ยใจแม่สั่นไปหมดเลยจ้า
ค่ะ
เสน่ห์ของหนุ่มแบงค์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่หุ่นแน่นๆอย่างเดียวนะคุณความหล่อแบบใสๆแล้วก็รอยยิ้มอย่างเงี้ยเห็นฟันใสๆขาวๆแบบเนี้ย
อืม
ธรรมชาติ
ทำเอาทุกคนเห็นแล้วก็กรี๊ดสลบกันไปเลยจ้าเอาไปดูคลิปกันหน่อยจ้ะ
น้องหล่อ
Morning นะครับ เช้าแล้ว หิวจังไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวา
เนี่ยแค่บ่นว่าหิวแค่เนี้ยเชื่อไหมอาหารเต็มหน้าบ้านแน่นอน
โอ้ย
เออ มีคนส่งมารอแล้ว
จากจากเมื่อกี้เมื่อกี้ก๊อตวิ่งแล้วใช่ไหม
อา
นี่จะไปขอนอนกับแบงค์ต่อแล้วอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
โอ๊ย
ได้ไหมอ่ะ
ต้องต้องใจเย็น ๆก่อนนะแม่
จะเอาทุกกิจกรรมเลยนะพี่แจ๊คเนี่ย
โอ้
เออ
หน้าตาดีมากนะคะเจ็บใจมากเลยนะคะอ่ะคุณผู้
ค่ะ